ลองดูหม่องนี้ <laughs> หม่องนี้น้ำแนวน้ำตื้นๆครับ อะไรน้ำเนี่ยตัวสองตัวเนี่ย นั่นนั่นนั่นอุ้ย โอ้ โหดูตัวแค่นี้ยังเต็มปาก ฝากไว้ด้วยครับผมเจ้ายักษ์ยาง ว่าแล้วอะไรมันขึ้นน้ำว่านั่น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 ดู ดูตัวดิว้าวน่ารักจังเลย แต่ปลดแล้วจะปล่อยไปนะครับปลาเหลือแต่ตัวเท่านี้มั้งฝากไว้ด้วยครับผมเจ้ายักษ์ยางแก้คันจิ๋วครับผม โอ้ย นิดเบาๆก็ติดแล้วนะเหยื่อเขาเหยื่อเขาดีจริงๆของเขาดีจริงๆเดี๋ยวปล่อยมันไป เอ้ย เอาคนอื่นตกมั่ง ผัดผักเปลี่ยนกันไป <laughs> ยักษ์ยางแก้คันจิ๋วผม สุดยอดมากครับ